ห้องฟิตเนส วันนี้เราจะเล่นอะไรดี ย่างผ่านซื่อๆกะจ่อยแล้วพี่น้อง เดินผ่านเฉยๆก็ผอมแล้วค่ะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี ก็ดีเจกุ้งนางไงคะว้าสัน อ้าวผู้ใดก็รับโทรศัพท์ ห้องฟิตเนสค่ะ จะอยู่บนชั้น สามสิบเอ็ด ค่ะทุกคน ข้างล่างก็จะมองไปเห็น ไกลมาก บ่เคยมาขึ้น บ่เคย อั่น มาถ่ายรูปจักเทื่อ ถ่ายแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อ มื้อนี้ก็เลยแบบ อืม มาหาคอนเทนต์ได้ไหม สิหาเฮ็ดอิหยังซั้นนี่ อ๋อ ตึกธนาคารออมสิน อืม ตึกธนาคารออมสิน ก็จะเป็นมุม ใครมาตรงนี้อยากจะหุ่นดีก็ขึ้นมาบนนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ขึ้นมาข้างบน ท่านก็จะได้หุ่นดีนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นสถานี บี ที เอส สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้า กว้างใหญ่ไพศาล มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีสปา มีเครื่องอำนวยความสะดวกของอยู่ของกิน พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะคะ ก็เดินไปก็ถ่ายรูปตัวเองไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบกับภาพดอกไม้สวยๆนะคะ นี่แน่ นี่ก็จะเป็นห้องเรา